ยังไม่ถึงมอเตอร์เวย์เลยติดแล้วเหรอ <laughs> ติดจอดกินข้าวหรือว่าติด ยูเทิร์นกลับรถหรือเปล่า ตรงหน้าเป็นยูเทิร์นกลับรถ หรือเป็นแหล่งท่องเที่ยว บริเวณถนนข้าวหลามครับ ก่อนถึงคู่ขนานมอเตอร์เวย์ น่าจะ หยุดรถดู แวะ ท่องเที่ยว รถติด ติดยาวเลยถนนถนนข้าวหลาม มุ่งหน้ามอเตอร์เวย์กรุงเทพพัทยา น่าจะติดตรงมอเตอร์เวย์ ติดยาวเลย วิ่งมาจากหาดบางแสน ออกจากหาดบางแสน อืม ติด อ๋อ ร้านอาหาร น่าจะติดตรงร้านอาหารเปิดใหม่ อ่า พี่ กระบะตู้ทึบเราปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอีกแล้วพี่พี่กระบะตู้ทึบเรา อ๋อ เข้าร้านอาหาร ร้านอาหารเปิดใหม่ นี่ไงเครื่องบินใหญ่ๆนี่ ร้านอาหารเปิดใหม่ แวะกินข้าวร้านอาหาร อืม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  ใจเย็นครับใจเย็น เดี๋ยวจะชนกัน อืม รถจะแวะเข้าร้านอาหาร ไปนั่งบนเครื่องบินเปิดร้านอาหารเปิดใหม่ เครื่องบินลำใหญ่มาก นั่งกินบนเครื่องบินได้เลยครับ อ๋อ เขาจะเข้าร้านอาหารถึงว่ารถติด อืม เนี่ยร้านอาหารเปิดใหม่เพิ่งเปิด เปิดต้อนรับเทศกาลปีใหม่พอดี เลยทำให้รถติดเลย เข้าปั๊มด้วย ก็เลย รถติดสะสม ก่อนถึงคู่ขนานมอเตอร์เวย์ ร้านอาหารเปิดใหม่ครับ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะเลย เป็นมีสวนสนุกให้เด็กๆได้เล่นได้ ดูด้วย ร้านอาหารเปิดใหม่ บรรยากาศ สวย วิ่งตรงไปกรุงเทพพัทยาครับ อ๋อ ก็เข้าสวนอาหารให้พาเด็กๆมาเที่ยวด้วย ร้านอาหารสวนอาหารเปิดใหม่ มีสิงมีสัตว์ตัวใหญ่ๆให้เด็กๆได้ดูด้วย ไปแล้วครับ ออกจากร้านอาหารเราไปแล้ว กรุงเทพชลบุรีชิดซ้ายเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ